สวัสดีครับ พบกับครูอาร์มสอนสังคม วันนี้เรามาทำข้อสอบจริงวิชาเอกสังคมศึกษา สพฐ 2568 EP ที่ 4 กันครับ ข้อที่ 31 การประชุมสุดยอดนาโต้เป็นการประชุมระดับผู้นำของประเทศสมาชิกนาโต้ซึ่งมีขึ้นเพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นสำคัญด้านความมั่นคง จัดขึ้นที่ประเทศใด กไก่ประเทศอังกฤษ ขอไข่ประเทศเนเธอร์แลนด์ คอควายประเทศสหรัฐอเมริกา งองูประเทศเบลเยียม ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลยขอไข่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ไปกันต่อข้อที่ 32 ครับ การแต่งตั้งพระสันตะปาปาองค์ใหม่ของคริสตจักรโรมันคาทอลิกใช้วิธีแบบใด กไก่ ได้รับการแต่งตั้งจากจักรพรรดิ ขอไข่ การสืบราชสมบัติ คอควาย พระราชาคณะเป็นผู้คัดเลือก งองู การเลือกตั้งจากคณะพระคาร์ดินัล ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย งองู การเลือกตั้งจากคณะพระคาร์ดินัล ไปกันต่อข้อที่ 33 ครับ โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ของประเทศไทย โดยมีเป้าหมายเชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน กไก่ แลนด์บริดจ์ ขอไข่ สามเหลี่ยมมรกต คอควาย คอคอดกะ งองู ระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย กไก่ แลนด์บริดจ์ ไปกันต่อข้อที่ 34 ครับ องค์ประกอบของศาสนาที่ทุกศาสนามีร่วมกันคือ กไก่ ศาสดา ศาสนสถาน ศาสนิกชน ขอไข่ ศาสนพิธี ศาสนสถาน สัญลักษณ์ คอควาย หลักธรรมคำสอน ศาสนพิธี ศาสนสถาน งองู ศาสนธรรม หลักธรรมคำสอน ศาสนพิธี ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย คอควาย หลักธรรมคำสอน ศาสนพิธี ศาสนสถาน ไปกันต่อข้อที่ 35 ครับ หมุดหมายที่ 3 ของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 คือ กไก่ ไทยเป็นฐานโลจิสติกส์และอิเล็กทรอนิกส์ของโลก ขอไข่ ไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลก คอควาย ไทยเป็นฐานการบินและการท่องเที่ยวของโลก งองู ไทยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์และสุขภาพมูลค่าสูง ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย ขอไข่ ไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลก ไปกันต่อข้อที่ 36 ครับ องค์ประกอบของรัฐตามหลักรัฐศาสตร์และกฎหมายประกอบด้วย กไก่ เงิน รัฐบาล ดินแดน อำนาจอธิปไตย ขอไข่ ดินแดน รัฐบาล การศึกษา อำนาจอธิปไตย คอควาย ประชากร เขตแดน รัฐบาล อำนาจอธิปไตย งองู ประชากร ดินแดน รัฐบาล อำนาจอธิปไตย ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย งองู ประชากร ดินแดน รัฐบาล อำนาจอธิปไตย ไปกันต่อข้อที่ 37 ครับ การรัฐประหารพุทธศักราช 2490 เป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองและสังคมหลายประการ ตรงกับสมัยนายกท่านใด กไก่ พลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ ขอไข่ จอมพลผินชุณหวัณ คอควาย ปรีดีพนมยงค์ งองู จอมพลป.พิบูลสงคราม ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย กไก่ พลเรือตรีถวัลย์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ ไปกันต่อข้อที่ 38 ครับ สนธิสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างประเทศที่มุ่งเน้นการป้องกันชั้นบรรยากาศโอโซนของโลก โดยควบคุมและจำกัดการผลิตและการบริโภคสารเคมีที่ทำลายชั้นโอโซน กไก่ พิธีสารมอนทรีออล ขอไข่ อนุสัญญาบาเซิล คอควาย อนุสัญญาไซเตส งองู อนุสัญญารอตเตอร์ดัม ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย กไก่ พิธีสารมอนทรีออล ไปกันต่อข้อที่ 39 ครับ นิกายโปรเตสแตนต์แตกต่างจากนิกายออร์โธดอกซ์ในแนวปฏิบัติที่เกี่ยวกับศีลศักดิ์สิทธิ์คือข้อใด กไก่ ศีลแก้บาปและศีลอนุกรม ขอไข่ ศีลล้างบาปและศีลอภัยบาป คอควาย ศีลเจิมคนไข้และศีลมหาสนิท งองู ศีลล้างบาปและศีลมหาสนิท ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย งองู ศีลล้างบาปและศีลมหาสนิท ไปกันต่อข้อที่ 40 ครับ หลักธรรมในข้อใดทำให้เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ยอมรับในความแตกต่าง ทำให้เกิดความสามัคคีส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน กไก่ อริยวัตร ขอไข่ พรหมวิหาร คอควาย สารณียธรรม งองู อปริหานิยธรรม ให้เวลาตอบ 10 วิครับ เฉลย คอควาย สารณียธรรม จบไปแล้วครับสำหรับข้อสอบจริงวิชาเอกสังคม สพฐ.ปี 2568 พบกันใหม่ EP ต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูอาร์มสอนสังคมไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ